ไปต่อกันที่ฟิลิปปินส์นะครับ ตอนนี้เขาเตรียมจะประกาศกฎหมายใหม่ครับ คือห้ามสูบบุหรี่ในพื้นที่สาธารณะนะฮะหลังจากการเข้ามาของประธานาธิบดี
ค่ะ
ดูเตอร์เต้นะฮะซึ่งคนนี้ก็ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นมือปราบยาเสพติดนะครับ แล้วก็มีผู้ค้ายาเสพติดนะครับรวมไปถึงผู้เสพถูกสังหารไปแล้วกว่า 3,000 คนนะครับ กฎหมายใหม่ของเขาเตรียมจะประกาศให้ชาวฟิลิปปินส์นั้นงดสูบบุหรี่ในพื้นที่สาธารณะทั่วประเทศครับ ประเด็นนี้ก็มีคนที่เห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วยกับนโยบายดังกล่าวนะครับ
ค่ะซึ่งฝั่งของรัฐมนตรีสาธารณสุขของฟิลิปปินส์นะคะนางพอลลีโรเซลล์-อูไบอัลค่ะบอกกับสำนักข่าวรอยเตอร์ว่าสถานที่ที่จะห้ามไม่ให้สูบบุหรี่ก็คือพื้นที่ที่มีรัศมีห่างจากตัวอาคารอย่างน้อย 10 เมตร รวมไปถึงพื้นที่ที่เป็นสวนสาธารณะสถานีขนส่งต่างๆแล้วก็ในยวดยานพาหนะทุกประเภทด้วยนะคะแต่ไปถามความเห็นของชาวฟิลิปปินส์เขามองเรื่องนี้ยังไงหลังจากที่มีการประกาศใช้กฎหมายไปแล้วก็มองต่างค่ะบางคนก็เห็นด้วยฝั่งของสิงห์อมควันส่วนใหญ่เนี่ยแล้วก็ร้านค้าที่ขายก็บอกว่ากฎหมายนี้ปฏิบัติได้ยากสำหรับคนที่ติดบุหรี่เวลาเขาสูบบุหรี่เนี่ยบางทีก็ต้องการฆ่าเวลาหรือว่าช่วงที่รอคนส่วนผู้ค้าบุหรี่ตามริมถนนก็บอกว่าคำสั่งนี้อาจจะส่งผลกระทบกับธุรกิจของเขาได้
ก็เขามีข้อมูลออกมานะฮะจาก WHO บอกว่าประมาณ 21% ของชาวฟิลิปปินส์นะฮะหรือประมาณ 100 ล้านคนนะครับ เขามีการสูบบุหรี่เขาแพ้ประมาณ 21% นะฮะจากประชากรฟิลิปปินส์ทั้งประเทศ
ค่ะ
100 ล้านคนเนี่ยนะฮะสูบบุหรี่เป็นประจำเรื่องนี้ก็อาจจะทำให้คนฟิลิปปินส์บางส่วนไม่พอใจก็ได้
ค่ะ